เออ เห็นเห็นเห็นนี่ไง
ลูกดิ๊กด้วยนะลงลูกดุกดิ๊ก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ก็วันนี้เราไปเที่ยวกัน
เที่ยวกัน
ที่ไหนนะ
ไม่รู้เลย เอาจริงก็ไม่รู้ว่าจะพาไปไหนพาไปขายด้วยเลย
สัตหีบ ที่รู้ก็คือสัตหีบแล้ว นะครับวันนี้ เราไปกัน
ห้องว่างไหม
เอ้ครับเทปครับ
ได้ได้คันรถเลยนะคะ
เมื่อกี้นะครับ บอกให้เราถ่ายคลิปแล้วก็พอเราถ่ายถามถ่ายคลิปหรือเปล่าฮะ
เออ ตอนนี้ยังล่าเริงกันอยู่แต่รอสักพักหนึ่งจะหลับกันแล้ว
เก้าอี้ดูดวิญญาณแน่นอนนะ
ใช่ กิฟกิฟกิฟ ได้นอนไหมถาม
โอเคครับ ใครที่ไม่ได้มาไม่เป็นไรครับ ไว้เจอกันทริปหน้าฮะพลาดมากอะ คราวหน้าต้องรถบัสสองคันนะ โอเคครับ เจอกันครับ บ๊ายบาย
แม็กแม็กเตรียมแล้วลูก มาอีกมาอีกข้างหลังมาอีกแล้ว